สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปมะเขือกันนะคะ ซุปมะเขือส่วนผสมก็จะมี มะเขือนะคะ มะเขือเราต้มสุก แล้วก็มี พริกกระเทียมคั่วเสร็จแล้วนะคะ มีปลาทูใส่ปลาทูนะคะ แล้วก็มี หอมผักชีสะระแหน่ อันนี้เราหั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ทานกับผักสดนะคะ โขลกค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่ปลาทูนะคะ ปลาทูตัวหนึ่ง ค่ะ เอาใส่มะเขือต้มนะคะ อันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือต้ม ใส่ลงไป โขลกต่อค่ะ อันนี้ปลาร้าเราต้มแล้วนะคะ น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ชิมดูก่อน ปลานิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผักนะคะ ผักที่เราหั่นไว้ค่ะ ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ แล้วก็ ชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ อันนี้มันแหลกแล้วเราไม่ต้องโขลกเยอะนะคะ เรา ใส่หอมแดงค่ะ ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือค่ะ ทานกับผักสด จิ้มข้าวเหนียวนะคะ ก็จะอร่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ